แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้ตลาดต่างประเทศเช่นอเมริกาเนี่ยยกตัวอย่างนะคะเขา outperform กว่าของไทยเนี่ยก็เพราะว่าอุตสาหกรรม
อ่า
อุตสาหกรรมเขาจะ advance มากกว่านะคะยกตัวอย่างเช่นเนี่ย
ค่ะ
หุ้นที่ outperform มากที่สุดในในวิกฤตโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วมาเลยเนี่ยก็จะเป็นหุ้นเทคโนโลยีกับ healthcare ซึ่ง year to date เนี่ย เขาขึ้นไปเลยเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ย
สวัสดีค่ะ ที่นี่คือรายการทันข่าวกับปาล์มศินิดาเพชรวีรกุลค่ะ มาพบกันในหลากหลายเรื่องราวทั้งในแวดวงของลงทุนพลังงานการตลาดแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ทางหน้าจอทีวีอมรินทร์ เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ แล้วเรายังมีออนไลน์ให้ได้รับชมย้อนหลังกันด้วย สี่ ช่องทางนะคะ ทั้งทาง Facebook ไลน์ แอด เว็บไซต์ YouTube คุณผู้ชมพิมพ์คำว่าทันข่าว Today พบกันแน่นอนค่ะและนี่คือช่วง Wealth Fitness ค่ะ สร้างความมั่งคั่งให้เติบโตด้วยการลงทุนกับ PhillipCapital นะคะ ในสภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนปัจจุบันนะคะ ที่ปกคลุมไปด้วยโรคระบาดและภาวะเศรษฐกิจหดตัวเนี่ยนะคะ แต่ทำไมบางตลาดถึงสามารถให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าอีกตลาดหนึ่งได้ อย่างเช่นตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ สามารถให้ผลตอบแทนหรือว่า outperform อย่างตลาดหุ้นไทยนี้มากมายทีเดียวในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะคะ เพราะอะไรนะคะ แล้วนักลงทุนที่สนใจอยากจะกระจายความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มโอกาสในการลงทุนเนี่ยนะคะ ในหุ้นต่างประเทศนะคะ ย้ำว่าหุ้นรายตัวในต่างประเทศด้วยนะคะ จะมีวิธีการอย่างไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไรสำหรับการลงทุนหุ้นรายตัวในต่างประเทศวันนี้ร่วมค้นหาคำตอบกันค่ะ กับคุณธัญลักษณ์ ธรรมานิชานนท์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจต่างประเทศจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณธัญลักษณ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเรียกคุณแอมเลยนะคะ ก่อนที่จะสนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะ อย่างแรกเลยที่ต้องค้นหาคำตอบกันนะคะ บอกว่า เอ๊ะ ทำไมทั่วโลกได้รับแรงกดดันหมดเลย ทั้งในเรื่องของโรคระบาดแล้วก็เศรษฐกิจหดตัวแบบนี้เนี่ยนะคะ แต่ทำไมบางตลาดถึงสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าอีกตลาดหนึ่ง อย่างหุ้นสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย ไปแรงไปเร็วมาก ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นไทยก็ยังไม่ค่อยไปไหนเนี่ยนะคะ มันเป็นเพราะอะไรคะ
คือจริงๆทั่วโลกนะคะได้รับผลกระทบเหมือนกันจากโรคระบาดนี้นะคะแต่ว่าบางที่เนี่ยเขาจะ outperform มากกว่าเพราะว่ามันมันมีปัจจัยนะคะปัจจัยปัจจัยอย่างเช่น เศรษฐกิจนะคะคือพื้นฐานเศรษฐกิจเขาไม่เหมือนกันของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็กฎเกณฑ์ตลาดทุนเนี่ยแต่ละที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้ตลาดต่างประเทศเช่นอเมริกาเนี่ยยกตัวอย่างนะคะเขา outperform กว่าของไทยเนี่ยก็เพราะว่าอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมเขาจะ advance มากกว่านะคะยกตัวอย่างเช่นเนี่ย
ค่ะ
หุ้นที่ outperform มากที่สุดในในวิกฤตโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วมาเลยเนี่ยก็จะเป็นหุ้นเทคโนโลยีกับ healthcare ซึ่ง year to date เนี่ย เขาขึ้นไปเลยเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ย
ค่ะ
นะคะ
นี่นี่เป็นเหตุผลที่ทำไม หุ้นของเขามันถึงราคาขึ้นไปหรือ outperform หรือให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
ใช่ค่ะ คือตลาดของที่ที่อย่างยกตัวอย่างอเมริกาละกัน คืออเมริกาเนี่ยเขามีหุ้นจดทะเบียนที่มันขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงวิกฤตนี้ได้ พวกเทคโนโลยีนะคะ อย่างเช่นอย่างเรา work from home เรา social distance เนี่ยค่ะ มันก็จะมีหุ้นพวก Zoom นะคะอ่า Google Facebook อ่า Microsoft เอ เอ็ม ดี คือทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์พวกนี้ขึ้น ต่อเนื่องตั้งแต่เกิดวิกฤตเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกหุ้นกลุ่มกลุ่มเทคโนโลยี
ค่ะ
นะคะ พวก ยา biotech เราได้รับเราวัคซีนเนี่ยคนผู้ผลิตก็จะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันจอห์นสันแอสตราเซเนกา พวกนี้คือ outperform มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
ฟังแบบนี้แล้วบอกว่าน่าสนใจจังเลยนะคะถ้าเทียบกันนะคะถ้าอยากจะไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศย้ำนะคะว่าเป็นหุ้นรายตัวด้วยนะคะไม่ใช่กองทุนรวมหุ้นด้วยนะคะทำได้ไหมทำได้จริงทำได้เลยหรือเปล่ามีข้อควรคำนึงอะไรบ้างนะคะในการไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศค่ะ
มันหลักการคล้ายๆกับหุ้นไทยนะคะ ขอให้เรา มีใจที่พร้อมนะคะ mindset เราพร้อมที่จะไปลงทุน เราพร้อมที่จะไปหาผลตอบแทนที่มันสูงขึ้น สิ่งที่จะต้องดูคือเราต้องมาถามตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเขาโตเร็วมาก เขา growth เขาแรง แล้วเขาผันผวน อันนี้ก็ต้องยอมรับ ส่วนเรื่องถ้าอยากจะเริ่มต้นแล้วเราจะดูอะไรเนี่ย คือมันต้องเริ่มดูอย่างเช่นเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจชั้นนำของโลกนะคะ นโยบายต่างๆ เพราะเรื่องพวกนี้มันมีผลกับ fund flow ของนักลงทุนต่างชาติ นะคะ แล้วก็เราก็ต้องติดตามข่าวสาร พวกข่าวบริษัทจดทะเบียนในต่างประเทศที่เราจะไปลงทุนเนี่ยเราก็ต้องติดตามข่าวสารเขานะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเราต้องดูเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างไทยบาท ยู เอส ดอลลาร์ ไทยบาทฮ่องกง อันเนี้ย เป็นอีกปัจจัยที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
ค่ะแล้วถ้ามีตัวช่วยอยากลงทุนหุ้นรายตัวแต่ก็อยากมีตัวช่วยจริงๆแล้วจะต้องผ่านแพลตฟอร์มอะไรหรือว่าเป็นบริการอะไรจาก Phillip ได้บ้างที่จะที่จะช่วยเหลือหรือว่า support ในเรื่องนี้ได้บ้างคะ
ค่ะ Phillip อะค่ะเรามีบริการนะคะ support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ด้วยแพลตฟอร์มของเราเองนะคะ คือการลงทุนที่ต่างประเทศเนี่ยนี่ต้องยอมรับว่ามันมีเรื่อง time zone เข้ามานะคะ ถ้าถ้านักลงทุนเทรดตอนกลางคืน แต่ว่าไม่มีผู้ช่วยหรือเกิดปัญหาติดขัดแล้วไม่มี คนคอยตอบคำถามอะตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่ การลงทุนของที่ Phillip เนี่ยเราเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าหมื่น บาท นะคะ ห้าหมื่น บาทนี่เป็นจำนวนที่เราแนะนำว่ามันลงทุนได้เกือบทุกตลาดที่เราให้บริการเลยทีเดียว
ค่ะสนใจหุ้นสหรัฐอเมริกายกตัวอย่างนะคะแน่นอนถามว่าถูกจริตหรือเปล่าเนี่ยต้องเป็นมนุษย์นอนดึกด้วยหรือเปล่า หรือว่าให้ฟิลิปช่วยได้เลยตอนดึกเนี่ยอยากนอนอย่างเงี้ยทำไงคะ
คือจริงๆด้วยความ
เขาเทรดกันกี่โมง
คือจริงอเมริกาเนี่ยเขาเทรดกันประมาณสองทุ่มครึ่งถึงตีสาม
บ้านเราเวลาบ้านเรา
ใช่บ้านเรานะคะถ้าเป็นมนุษย์นอนดึกเนี่ยอาจจะถูกใจนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ใช่มนุษย์นอนดึกล่ะจริงๆแล้วตัวแพลตฟอร์มอ่ะมันสามารถส่งคำสั่งล่วงหน้าได้นะคะเราสามารถตั้งไว้ได้ว่าวันนี้เราอยากจะส่งคำสั่งซื้อขายประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ส่งคำสั่งไปเราก็ไปนอนเช้ามาเราก็ดูผล
อ่า อืม ค่ะ อ่า
เท่านั้นเอง
ค่ะแล้วถ้าบางคืนแบบว่าสะดุดเอ้ยไม่ได้ตื่นมาดูตลาดคือเราจะต้องมอนิเตอร์อย่างทันท่วงทีอย่างเงี้ยเราจะมีตัวช่วยยังไงได้บ้างไหมคะในเรื่องของการจับจังหวะการลงทุน
คือจริงๆแอมมีบริการเสริมแนะนำนะคะเขาเรียกว่าการออมหุ้นต่างประเทศนะคะ Global Share Builder Plan นะคะคือการออมหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันหลักการคล้ายๆกับการออมหุ้นไทยเลยนะคะการออมหุ้นตรงนี้มันจะช่วยให้นักลงทุนนะคะจับจังหวะการเข้าซื้อนะคะการลงทุนโดยการใช้ ดี ซี เอ มาช่วยนะคะสำหรับท่านไหนที่รู้สึก
อืม
ไม่รู้ไม่มีไม่รู้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอยากจะเข้าแต่ไม่กล้าเนี่ยก็จริงๆลองใช้ ดี ซี เอ เข้ามาช่วยเป็นตัวจับจังหวะในการลงทุนได้เหมือนกัน
อ๋อ dollar cost average ถัวเฉลี่ยเข้ามาเป็นประจำสม่ำเสมอขั้นต่ำเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ใช่ ขั้นต่ำเนี่ยเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะคือเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนักลงทุนสามารถซื้อ Apple ได้เลยนะคะโดยที่เราใช้ใช่ค่ะหุ้น Apple โดยที่เราใช้หลักการ
หุ้นใช่ไหมเออค่ะ
ดี ซี เอ อะค่ะในการเข้าซื้อนะคะเราก็จะทำทางโปรแกรมตรงนี้ค่ะทาง Phillip ก็จะหักเงินนะคะนักลงทุนจากบัญชีธนาคารทุกๆเดือนนะคะเดือนละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเพื่อนำไปซื้อนำไปแลกแลกเงินคือทำทุกกระบวนการให้หมดเลยนักลงทุนแค่ตื่นเช้าขึ้นมาดูหุ้นในพอร์ตเท่านั้นเอง
ค่ะแล้วว่าหุ้นสหรัฐอเมริกาบางตัวเดี๋ยวราคาไปสูงสูงขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะมีขั้นต่ำของของเงินลงทุนเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทแต่ว่ามากกว่านี้ก็ได้เหมือนกันบอกว่าอยากกระจายความเสี่ยงอยากเปิดโอกาสในการลงทุนมากกว่านี้มากกว่า หนึ่งหมื่น ได้ไหมทำได้
มากกว่า หนึ่งหมื่น ได้ค่ะจริงๆแล้วเราแบ่งออกเป็น tier นะคะ tier หนึ่งเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น นะคะก็จะมีหุ้นที่เริ่มต้นลงทุน หนึ่งหมื่น บาทนะคะอ่าแล้ว tier สอง สองหมื่น tier สาม สามหมื่น นะคะ tier สองเนี่ยจะเป็นหุ้นที่เริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่น บาท นะคะยกตัวอย่างจะเป็น อี ที เอฟ อ่ามันมันจริงๆแล้วมันไม่ได้มีหุ้นอย่างเดียวมันก็จะมี อี ที เอฟ ด้วยนะคะก็จะเป็นการกระจายการลงทุนไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะก็หลากหลายเครื่องมือแล้วก็ทางเลือกให้ได้นำมาฝากกันแต่ที่สำคัญเนี่ยมีตัวช่วยนะคะคิดไม่ออกไม่อยากทำเพียงลำพังเนี่ยหันหาตัวช่วยได้แน่นอนนะคะจากบริการของ Phillip Global Market นะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะย้ำกันอีกสักครั้งนะคะสำหรับ Phillip Global Market นะคะจุดเด่นเริ่มต้นเนี่ย ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองน่าสนใจมากนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาในเรื่องของการลงทุนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนเพราะว่าเป็นการเทรดแบบต่างประเทศเนอะเวลามันก็จะสลับกับเราหมดทิ้งท้ายให้กับนักลงทุนอีกสักเล็กน้อยนะคะสำหรับความน่าสนใจในการลงทุนในหุ้นรายตัวต่างประเทศค่ะ
ค่ะหุ้นรายตัวในต่างประเทศเนี่ย ค่อนข้างจะ outperform หุ้นไทยมากนะคะ อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยลองเปิดใจนะคะ ลองมาดูหุ้นต่างประเทศดูบ้างนะคะ มันมีมันมีเสน่ห์แล้วมีความน่าสนใจ และอาจจะให้ผลตอบแทนที่เราอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้
ค่ะ
นะคะ ยังไงก็ต้องลองมาศึกษาดูก่อน มีบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะคะ ให้บริการให้ข้อมูลตรงนี้
อ่าแน่นอนนะคะเราสามารถฝากเงินแลกเงินแล้วก็ลงทุนได้เลย ขั้นตอนเหมือนการลงทุนในหุ้นไทยนั่นแหละ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาก็คือการแลกเงิน สิ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ แต่ก็มีวิธีคิดมีเจ้าหน้าที่ที่จะให้คำปรึกษาในเรื่องของการลงทุนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ติดตามได้จากบริการ Phillip Global Market นะคะ คุณผู้ชมโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ศูนย์ สอง หก สาม ห้า สาม ศูนย์ ห้า ห้า นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้ำกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าสามารถแอดไลน์เข้าไปพูดคุยได้นะคะที่ ไลน์ at Phillip Global นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ คุณแอมค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ